ซอยนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณในยามเย็นๆนะครับทุกคน นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ นี่ด้านพูนก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ แต่ซอยนี้ก็ไม่ใช่ซอยประตูนกยูงนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับก็ได้ feel อีกแบบเนาะกับซอยประตูนกยูงนะครับ โอ้โห นี่ครับแต่ดูแล้วก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเอ๊ะทำไมดูตอนนี้ภาพดูมืดๆครับตอนนี้นี่ครับโอ้โห นี่ทุกคน มาแล้วก็นำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับเป็นซอยไม่ใหญ่ซอยนี้ก็น่าจะเป็นซอยส่วนบุคคลเนาะใช่หรือเปล่าเนาะนี่ครับเป็นสาวจีนเป็นสาวญี่ปุ่นครับ นี่ครับ เป็นรถโบราณครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับแล้วพูดก็พระปรางวัดอรุณนี่ครับ โอ้โห ซอยนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้ ซอยประตูนกยูงนะครับ ดูมืดๆ ไม่รู้ว่าตอนเอาไปตัดต่อตอนลงคลิปจะเป็นอย่างไรเนาะจะชัดเจนหรือเปล่าเนาะขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อ วันนี้จะขอพาทุกคนมาหาชมวิวนะครับอีกหนึ่งซอยเนาะ แต่ซอยนี้ก็ไม่รู้ว่า ซอยอะไรเนาะ ซอยนี้มีชื่อว่าซอยอะไรเนาะนี่ครับก็มีศาลเจ้าอยู่ด้านขวามือนะครับ มีร้านอาหารนั่งชิลๆครับป้าทุกคนครับ โอ้โหซอยนี้ก็คึกคักนะครับ ซอยนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับนี่ครับมาถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณนะครับ มาปุ๊บก็นำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปปั๊บครับนี่เริ่มค่ำแล้วก็สวยๆนะครับพระปรางวัดอรุณนะครับทุกคน นี่สาวจีนครับ งามเนาะ นี่ครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเมืองไทยนี้เต็มไปด้วย Landmark ครับ ไปไหนก็มีแต่ Landmark ครับตอนนี้คนก็มาเที่ยวเมืองไทยอย่างมากมายตอนนี้ มาแล้ว32ล้านกว่าคนตอนนี้ มาเมืองไทย32ล้านกว่าคนเรียบร้อยนะครับ ดูมืดๆนะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ถ้าภาพไม่สวยก็ต้องขอโทษเด้อ ก็ต้องลองดูเนาะตอนเอาไปตัดต่อ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ พระปรางวัดอรุณนี้โอ้โหสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับถ้าใครมาเมืองไทยก็ต้องมาแต่งชุดไทยอยู่ที่วัดอรุณนะครับเป็น ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งน้อยมากับคุณพ่อคุณแม่ครับนี่ครับ นี่ทุกคนแห่กันเข้ามาแห่กันเข้ามาครับนี่ครับ โอ้โห เป็นครั้งแรกของบ่าวนัทที่เข้ามาถ่ายทำคลิปในซอยนี้นะครับ ซอยนี้มีชื่อว่าอะไรเนาะด้านพูนก็คือวัดโพครับออกไปก็เป็นวัดโพครับนี่ครับ ซอยนี้มีชื่อว่าซอยอะไร <laughs> นี่ครับสาวฝรั่งครับ โอ้โห คนเยอะเนาะคนเยอะ นี่ครับ โอ้โหแทบจะไม่มีที่ยืนนี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งมาชมวิวครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะขอพาทุกคนไปที่ซอยประตูนกยูงนะครับ นี่ครับเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับมีป้ายบอกว่าเป็นที่ส่วนบุคคลอ่ะไม่เห็นเนาะมืดตึ๊บครับ วันนี้มือถือของบ่อนั้นนี้ทำไมภาพมันดูมืดๆครับทุกคน โอ้ยเนาะอยากมีเงินได้เนาะอยากมีเงินซื้อ iPhone <laughs> อยากมีเงินซื้อ iPhone <laughs> นี่ครับต่างคนต่างนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปมาเจอช็อตเด็ดมาเจอช็อตเด็ดของเมืองไทย ทำเอานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องตกตะลึงนะครับนี่ครับ สวยสวยพระปรางวัดอรุณนะครับ นี่ครับทุกคนเป็นสีเหลืองทองท้องฟ้าก็สวยสวยครับท้องฟ้าก็ เป็นสีทองผ่องอำไพครับท้องฟ้านี่ครับ โอ้ยนอน <laughs> ถ่ายทำคลิปยากครับ <laughs> คนหลายคนหลายนะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห นี่ครับนั่งเต็มครับนี่ครับ <laughs> มานั่งชมวิวในยามเย็นๆนะครับ <laughs> นี่ครับทุกคน ด้านพูนจะเป็นซอยประตูนกยูง นี่ครับ ตรงนี้ก็ได้ feel อีกแบบตรงนี้ก็ได้ feel อีกแบบนะครับก็แล้วแต่คนชอบเนาะนี่ครับแล้วแต่คนชอบ แต่เข้าไปถ่ายคลิปไม่ได้ โอ้โห อยากให้ทุกคนมาเห็นอยากให้ทุกคนมาเห็นครับนี่ครับเต็มครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งสาวญี่ปุ่นครับ สุดยอดจริงๆซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับ นี่ครับด้านหลังก็เข้ามาครับ ไปเราออกไปชมวิวด้านนอกกันเพราะว่า คนเยอะซะเหลือเกินนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าซอยอะไรเนาะมีชื่อว่าซอยอะไรเผื่อ FC จะตามรอยเนาะ เผื่อ FC จะตามรอยมาซอยนี้ แต่ก็เป็นซอยส่วนบุคคลนะครับซอยนี้ นี่บ่าวฝรั่งก็มาครับ นี่สาวฝรั่งครับด้านนี้นะครับ ทั้งสาวไทยสาวต่างชาติก็ปะปนกันนะครับ ตอนเปิดคลิปเนาะตอนต้นคลิปก็ลืมดูซอยว่าซอยอะไร <laughs> เดี๋ยว มาอ่านชื่อก่อนนี่ครับก็ได้ feel อีกแบบ นี่บางคนก็มาแต่งชุดคุยนี่ครับ เป็นน้องๆมาแต่งชุดคุยนะครับนี่ทุกคนนะครับ เป็นน้องๆมาแต่งชุดคุยนี่ครับ นี่ครับเต็มครับนี่ครับ น้องๆมาแต่งชุดคุยครับ ซอยอะไรเอ่ยซอยนี้ นี่ตรงข้ามก็เป็นวัดโพนะครับวัดโพ เดี๋ยวนะทุกคน ซอยนี้ไม่มีป้ายนะครับนี่ครับ ซอยนี้ไม่มีป้ายบอกว่าซอยอะไรนะครับก็อยู่ข้าง ตู้ ATM แบงก์กรุงไทยครับนี่ครับ ไม่มีป้ายบอกว่าซอยอะไร นี่เต็มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาชมวิวนะครับทุกคนนะครับ โอ้โหก็ขอเชิญนะครับถ้าใครยังไม่เคยมาเนาะก็ขอเชิญมาถ่ายรูปอยู่ซอยนี้นะครับอยู่ข้างตู้ ATM นะครับ แต่ด้านพูนจะเป็นซอยประตูนกยูงนะครับด้านนี้เป็นซอยประตูนกยูงครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมูฟเริ่มเคลื่อนที่ไปที่ซอยประตูนกยูง บอกนั้นข้องใจเรื่องภาพ ทำไมมันดูมัวๆ <laughs> อย่าให้มีเงินเด้อจะซื้อ iPhone <laughs> จะซื้อ iPhone นี่ตรงนี้จะเป็นซอยประตูนกยูง นี่ครับ ประตูนกยูงคือซอยนี้นะครับ ซอยประตูนกยูงคนก็หลายครับ นี่อ๋อมารอบนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟครับนี่ครับทุกคน ซอยนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับซอยนี้ ประตูนกยูง นี่สาวฝรั่งครับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เป็นเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงนะครับ เมืองไทยตั้งแต่เหนือจดใต้ ตั้งแต่เหนือจดใต้ ออกไปอีสานไปตกครับมาแล้วมีความสุขเลยนะครับเมืองไทย เที่ยวได้ทุกวันเที่ยวได้ทุกวันครับคนไทยก็จิตใจดีเอื้ออารีมีมิตรไมตรีที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสครับ นี่ครับเป็นสาวต่างชาตินะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคลิปนี้ก็ตั้งใจจะไปดูซอยโน้นเนาะแต่ไม่รู้ว่าซอยอะไรนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ซอยประตูนกยูงนะครับ ถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บรรณาด้วยนะครับ เดี๋ยวซอยนี้จะทำอีกหนึ่งคลิปเด้อ อย่าว่ากันเด้อ <laughs> จะแบ่งเป็น2คลิปนะครับจะแบ่งเป็น2คลิปเพราะว่าได้ feel คนละแบบได้ feel คนละแบบนะครับนี่ครับทุกคน ป๊าด ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับนี่มาถ่ายรูปนะครับ กับพระปรางวัดอรุณในยามเย็นๆครับ เป็นสีทองอย่างงดงามครับโอ้โห นี่ครับทุกคน ป๊าดวันนี้ คนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆครับนี่ครับ พระปรางวัดอรุณสวยจริงๆ โอเคนะครับถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บ่าวนัทด้วยนะครับก็ขอ Happy New Year นะครับ Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ขอให้มีร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานนานๆนะครับ Happy New Year นะครับ Happy New Year ครับ นี่บ่าวฝรั่งน้อย <laughs> โอเคบ๊ายบาย Thank you so much. Thank you for watching. บ๊ายบาย